สวัสดีครับ ผม Aroon C ในคลิปนี้จะเป็นศัพท์ที่เอามาคุยกัน ด้วยภาษาง่ายๆ หรือจะพูดว่าคุยกับเด็กๆได้นะครับ เรียนได้พูดง่าย Is anyone at home? Is anyone at home? มีใครอยู่บ้านไหม อันนี้ก็เป็นคำถามง่ายๆ อาจจะเราเดินเข้าไปแล้วเห็นเด็กอยู่ในบ้านหนึ่งคน เราก็ถามว่า Is anyone at home? ถ้าพูดแบบเร็วๆก็เป็น Is anyone at home? มีใครอยู่ในบ้านไหม Are you home alone? Are you home alone? หนูอยู่บ้านคนเดียวเหรอ หรือถ้าคนโตหน่อยก็คุณอยู่บ้านคนเดียวเหรอ ทำนองนี้นะครับ สั้นๆ Are you home alone? Alone ก็แปลว่าคนเดียว คือไม่มีใครอยู่เป็นเพื่อน หรือไม่มีใครอยู่ในบ้านนอกจากคนที่เราคุยด้วย Where are your parents? Where are your parents? พ่อแม่หนูไปไหน มองดูแล้ว ไม่มีผู้ใหญ่อยู่ในบ้านก็เลยถามว่า Where are your parents? Parents ก็คือพ่อแม่นะครับ แสดงว่าคนที่ถามเนี่ยก็คุ้นเคยกับครอบครัวนี้เป็นอย่างดีนะครับ ไปมาหาสู่กันอยู่บ่อยๆ I'm home alone. I'm home alone นะเมื่อกี้เจอสองคำถาม ตอนนี้คำตอบบ้างนะครับ หนูอยู่บ้านคนเดียวค่ะ I'm home alone เป็นคำตอบสั้นๆง่ายๆนะครับ หนูอยู่บ้านคนเดียวหรือ ฉันอยู่บ้านคนเดียว ถ้าเป็นผู้ชายก็ผมอยู่บ้านคนเดียว อาจจะเป็นเด็กชาย My parents went to grandmom's house. My parents went to grandmom's house. พ่อแม่หนูไปบ้านยายค่ะ Grandmom หรือ grandmother นะครับ grandmother's house ก็ได้ My parents went to grandmom's house. อันนี้ก็เป็นคำตอบสั้นๆง่ายๆ When are they coming back? When are they coming back? พวกเขาจะกลับมาเมื่อไหร่ When นะครับ When ก็หมายถึงเมื่อไหร่ Coming back กลับมานะครับ When are they coming back? ก็ถามเผื่อว่าจะได้คำตอบบ้างนะครับ อันนี้เราก็ไว้ใช้พูดได้ ถามได้ My mom said that soon she would return. My mom said that soon she would return. แม่หนูบอกว่าไปไม่นานก็กลับ Soon นะครับ soon แปลว่าไม่นาน ก็ได้คำตอบแล้วนะครับ คำว่าไม่นานก็อาจจะประมาณสัก สองสาม ชั่วโมง อะไรประมาณนั้นนะครับ Your parents probably have something to talk. Your parents probably have something to talk. พ่อแม่หนูมีธุระต้องคุยกัน คือคุยกันกับยายนะครับ คำว่า have something ก็คือพูดกันแบบง่ายๆบ้านๆ เพราะไม่ใช่คุยทางธุรกิจ Are you hungry? Have you eaten yet? Are you hungry? Have you eaten yet? มาสองคำถามเลย หนูหิวไหม หรือเธอหิวไหม หนูกินอะไรแล้วยัง ก็เป็นคำถามที่แสดงถึงความห่วงใยนะครับ ซึ่งเป็นปกติผู้ใหญ่ก็ต้องเป็นห่วงเด็กๆนะ ว่าหิวหรือยัง กินอะไรมาแล้วยัง I eat pork porridge that my mom made. I eat pork porridge that my mom made. หนูกินข้าวต้มหมูที่แม่ทำให้ค่ะ อันนี้ก็เป็นประโยคง่ายๆนะครับ Pork porridge ก็คือข้าวต้มหมูนะครับ I eat pork porridge that my mom made. Aren't you going to school today? Aren't you going to school today? วันนี้หนูไม่ไปโรงเรียนเหรอ Aren't มาจากคำว่า are not. Are not you going to school today? นะครับ คือเห็นอยู่บ้าน ก็เลยถามไป เพราะว่าวันธรรมดาปกติก็ต้องไปโรงเรียนนะครับ I'm sick. I have a fever. I'm sick. I have a fever. หนูไม่สบาย หนูมีไข้ค่ะ หรือผมไม่สบาย ผมมีไข้ครับ ก็เลยไม่ได้ไปโรงเรียนนะครับ เพราะถ้าไปก็กลัวไปติดเพื่อน หรือเพื่อนมาติดเราอีกทีหนึ่ง I'm sick. I have a fever. อยู่บ้านกินยาพักผ่อนดีที่สุด Did you take a medicine yourself? Did you take a medicine yourself? หนูเอายาหรือหยิบยามากินเองเหรอ Did you take a medicine yourself? อันนี้ก็ลองเช็คดูว่า เอ๊ะ เด็กอายุขนาดนี้เนี่ย หยิบยามากินก็ต้องระวังเหมือนกัน ก็ถามเพื่อความแน่ใจนะครับ My mother gave me medicine to take. My mother gave me medicine to take. แม่หนูหยิบยาให้หนูค่ะ หรือแม่หนูเอาให้หนูทานค่ะ ประมาณนี้นะครับ My mother gave me medicine to take. อันนี้ก็ประมาทไม่ได้นะครับ คนเป็นพ่อแม่ก็ต้องระวัง So you go to bed หรือ so you go to take a rest. งั้นหนูไปนอนเถอะ หรือไปพักผ่อนเถอะ So you go to bed หรือ so you go to take a rest เด็กๆ ถ้าไม่สบายก็ต้องนอน พักผ่อนเยอะๆ ก็จะดีขึ้นนะครับ If you're not sleepy, read a story. If you're not sleepy, read a story. ถ้าหนูไม่ง่วงก็อ่านนิทาน เด็กบางคนก็นอนกลางวันไม่เป็นเนาะ ก็ให้หาหนังสือมาอ่านเดี๋ยวมันก็จะง่วงนอนไปเอง If you're not sleepy, read a story. พออ่านไปสักพักมันก็จะง่วงแล้วก็หลับ Thank you for you being with me. Thank you for you being with me. ขอบคุณครับหรือขอบคุณค่ะที่ป้าอยู่เป็นเพื่อน หรือที่ป้าอยู่กับหนูอยู่กับผม ก็แล้วแต่คนที่พูดว่าจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายนะครับ Thank you for you being with me.
Don't worry, your parents will come back soon. Don't worry, your parents will come back soon. ไม่ต้องห่วงหรือไม่ต้องกังวลนะ หนู เดี๋ยวพ่อแม่ก็กลับมา อันนี้เราก็พูดให้เด็กสบายใจขึ้นนะครับ Don't worry, your parents will come back soon. ก็ต้องพูดไม่ให้เด็กกังวล เพราะเด็กบางคนก็ติด อาจจะติดพ่อหรือติดแม่อะไรอย่างนี้นะครับ ก็แล้วแต่คน Don't worry, your parents will come back soon. ก็มีเท่านี้นะครับ ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่ช่วยกดติดตามและให้กำลังใจกันนะครับ ส่วนท่านที่เข้ามาชมใหม่ก็ช่วยกดติดตามให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ